สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Rider Review อาหารเองนะครับ เราจะมารีวิวอาหารนะครับ ที่สั่งผ่านแอปหมีสีชมพูจากเยอรมันนี่คือ Food Panda ร้านนี้ชื่อว่าร้านเดียวดายอาหารปักษ์ใต้นะครับ ร้านนี้ราคาไม่แรงนะครับ อันนี้จะใช้ฟังก์ชันลูกค้ารับเองครับ ช่วง Payday สิ้นเดือนเนี่ย นอกจากรับเองลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้านนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ยังมีส่วนลดจากโค้ดส่วนลดอีกนะครับ วันนี้ใช้อะไรปิ๊กเปย์หกสิบ สั่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลด หกสิบ บาท นะครับ ถ้าเกิดได้ส่วนลดซ้อนส่วนลดเลยลดสั่งให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ลดเท่าไหร่ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไปปิ๊กเปย์ลดมาอีก หกสิบ บาทครับ ราคาเขาไม่แรงนะครับ สินค้าเขานะครับ มาดูราดข้าว นะครับ ข้าวราดหนึ่งอย่าง ยี่สิบสองบาทห้าสิบ เอง เห็นไหมครับ ราคานี่ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารถุงก็ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้อะไรไก่ทอด ปลาทรายทอด จาระเม็ด ไข่ลูกเขย อันนี้ option เสริม หมูทอด กุนเชียง นะครับ ไข่เจียว เออ ลืมสั่งไข่เจียวชะอม มีทอดมันด้วยนะ แต่ผมใส่หมดก็เลยเอาออก อ่ะ เรามาดูกันนะครับ สินค้าครับ นี่ครับคุณผู้ชม สองถุงนี้ให้ทายกี่บาท สองถุงนี้จ่ายจริงๆกี่บาท สองถุงนี้จ่ายไป เก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นะครับ เราได้อาหารมาหกกล่องครับ หกกล่องนะครับ คุณผู้ชมอาหารหกกล่อง เห็นไหมครับ แล้วก็มีนี่ครับ ทอดมัน ทอดมันเขาสามชิ้นนะครับ สามชิ้น สามชิ้น นะ ถ้า ถ้าให้ส่งก็สิบบาทนะครับ สามชิ้นอันนี้เจ็ดบาทห้าสิบ หมูก้อนทอดก้อนละเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ เขาพิมพ์ผิดแหละเขียนสิบก้อน จริงๆราคาก้อนละนะครับ นี่ ร้านนี้เคย เคยทานแล้วนะครับ รสชาติดี อาหารเขาอร่อย รสชาติดีอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ เรามาดูกันอาหาร ยี่สิบสองบาทห้าสิบ นี่ครับ กล่องใหญ่ไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะครับ ผมชอบกินปลาดุกนะ สั่งมาทีละสามกล่องเลย อาจจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็มีสั่งแกงมาอีกนะ ส่วนผักนี่ก็หยิบมาเองตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าอาหารเขาน่าทานไหม ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ครับ แล้วได้ส่วนลดเข้าไปอีก โอ้ย เบ็ดเสร็จหกกล่องพร้อมอันนี้เก้าสิบบาท เท่าไหร่กล่องสิบกว่าบาทนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราสั่งมาทั้งหมดหกกล่องนะครับ แต่ว่าสั่งซ้ำมาสามกล่องเราก็เลยเปิดให้ดูนี่ครับ นี่ฮะ สั่งมาหกกล่องพร้อมกับนี่ด้วย เก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าไม่นับราคาตัวนี้ก็เฉลี่ยกล่อง สิบห้า บาท แต่จริงๆไม่ถึงเพราะเฉลี่ยนี่ไปมา สิบสาม บาท สิบสี่ บาทเองนะครับ โอ้ยดูสิถ้าเรารู้จักใช้โปรโมชั่นใช้ส่วนลดนะครับ ถูกจังหวะถูกเวลาเนี่ย นะครับ เราก็จะได้สินค้าที่มีราคาถูก ถูกกว่าซื้อเองหน้าร้านอีกครับ นะฮะ นี่ นี่นะครับ ถ้าราคาปกติไปรับราคาปกติ ถ้าให้มาส่งนะครับ เขาเท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่มันราคานี้มันเท่าไหร่ ถ้าให้ไรเดอร์ส่งนะครับ ไรเดอร์ส่งจะอยู่ที่กล่องละ เดี๋ยวนะ ราดข้าว ข้าวหนึ่งอย่างราดข้าวอ๋อ นะครับราดข้าวหนึ่งอย่างถ้าไรเดอร์มาส่งเนี่ยทานโทษครับสามสิบบาทถ้าไปรับเองเหลือยี่สิบสองบาทห้าสิบเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเขาไม่ต้องไปหักจ้างไรเดอร์นะแพนด้าเขาผมว่าแฟร์ดีนะไปรับเองก็ให้ส่วนลดไปนะครับนี่ พอเราใช้ส่วนลดเข้าไปอีกมันก็ถูกลงไปอีกลดซ้อนลดได้อีกครับ นี่ครับปริมาณไม่ไม่น่าเกลียดนะครับเยอะนะครับอืมเฉลี่ยแล้วกล่องละ อ่ะผมลองลองตัด จริงๆแล้วมัน ทั้งหมดเนี่ยราคาเต็มมัน นะฮะราคาเต็มมันร้อยเท่าไหร่นะ เพราะว่ากล่องละยี่สิบสองห้าสิบ ครับคุณผู้ชมเราคำนวณแล้ว เพราะว่ากล่องยี่สิบสองห้าสิบนะครับหกกล่องมันก็ร้อยสามห้าแล้วผมสั่งต้องสั่งให้ได้ร้อยห้าสิบนะครับถึงจะลดหกสิบบาทผมก็เลยสั่งทอดมันเจ็ดบาทห้าสิบแล้วก็หมูทอดเจ็ดบาทห้าสิบมันก็เลยเป็นร้อยห้าสิบแล้วก็ลด จากร้อยห้าสิบลดอีกหกสิบบาทที่เปรี้ยวหกสิบก็เลยเหลือเก้าสิบบาทเฉลี่ยแล้วเท่ากับเราลดไปเท่าไหร่ครับลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบหารร้อยห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกล่องยี่สิบสองบาทห้าสิบลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสิบสามบาทห้าสิบครับคุณผู้ชมกล่องละสิบสามบาทห้าสิบเห็นไหมฮะรู้จักใช้โปรโมชั่นถูกวันถูกเวลาถูกจังหวะนะครับได้สินค้าราคาถูกถูกกว่าซื้อหน้าร้านครับรสชาติเขาอร่อยครับผมกินประจำร้านนี้นะฮะใช้ได้ทีเดียว อันนี้ครับผัดปลาดุกอันนี้คือคั่วกลิ้งหมู อันนี้แกงส้มแกงส้มนะครับ อันนี้คือแกงเหลือง นะครับ ถ้าเรารู้จักใช้ส่วนลดนะครับเราไปรับเองได้จะถูกมากสำหรับ Food Panda นะครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไม่ห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ขึ้นมากินเองนะครับร้านนี้ชื่อว่าเดียวดายอาหารปักษ์ใต้นะครับอยู่ก่อนถึงลงเอออยู่ตรงแยกแยกแยกแบริ่งนะครับแบริ่งศรีนครินทร์นะตัดตรงสี่เหลี่ยมแล้วตรงสี่สี่แยกนั้นเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางโรงโรงพยาบาล โรงพยาบาลอะไรนะสมิติเวชหรือเวชธานี เลี้ยวไปทางโรงพยาบาลจะมองขวามือเป็นศูนย์จะเป็นศูนย์ศูนย์อาหารนะฮะศูนย์อาหารฉันจะมีร้านอาหารอยู่หลายอย่างเยอะนะครับตรงนั้นหรือจะดู map จากจากใน Panda search ดูนะฮะ นะครับราคาไม่แรงครับโปรโมชั่นดีถูกด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมนะครับ